สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่บ้านสายเขียว Green Kitchen นะคะ วันนี้ มีสูตรทำหมูเจ่ามาฝากกันนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยิน คำว่าปลาเจ่า ปลาเจ่านะคะ บ้านนอกรู้จักดีนะคะ ปลาเจ่า ก็คือนำปลานะคะ ปลาน้ำจืด มาหมัก กับ อันนี้ข้าวหมากนะคะ ข้าวหมากที่เป็นแล้วหวานกินได้เลยนะคะ ข้าวหมากแล้วก็มีกระเทียมมีเกลือ มีหมู อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ใช้สองร้อยกรัม เดี๋ยวจะบอกอัตราส่วนทีหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของหมูเจ่านะคะ เราวันนี้เราจะมาทำอาหารโบราณกันค่ะ หมูเจ่าแบบ บ้านๆนะคะ เราเริ่มผสมหมูกับเกลือก่อนนะคะ หมูกับเกลือ เราก็เคล้า หมูกับเกลือให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมจีนนะคะ หัวใหญ่ประมาณครึ่งหัว ง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำ ข้าวหมากเองนะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะทำคลิป ข้าวหมาก ให้ชมกันนะคะ ค่ะ เราใส่ ข้าวหมากไปหมดสามถ้วยเลยนะคะ นี่น้ำข้าวหมากออกนะคะ ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราต้องไปหล่นก็มีน้ำ แล้วเราไม่เอาน้ำเราก็ เอาออกทีหลัง อันนี้เราหมักเขาไว้ก่อนนะคะ หมูเยอะ สองร้อยกรัมนะคะ หรือว่าสองขีด ใครจะใช้หมูสับก็ได้นะคะ อันนี้ใช้หมูสามชั้น มันบางๆ หล่นแล้วมันอร่อยฟินฟินค่ะ กินกับผักสดอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวใส่กล่อง คนให้เข้ากันนะคะ ใส่กล่องแล้วก็ เข้าตู้เย็นหนึ่งคืนก็มาหล่นได้นะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ เรามาทำ หลน หมูเจ่ากันนะคะ ที่เราหมักไว้ อันนี้ประมาณสองคืนนะคะ ความจริงคืนเดียวก็หล่นกินได้เลยนะคะ แล้วก็หั่นผักเครื่องปรุงหมูเจ่าหล่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ไปทำกันเลยจ้า กะพอประมาณก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะ ถ้าน้ำน้อยเราเติมได้ หมูเจ่าของเรานี่ประมาณสองถ้วยเลยนะคะ เยอะอยู่ ถ้ากะทิน้อยเราก็เติมได้นะคะ หรือว่า หมูเจ่ายังไม่หมดนะคะ ถ้าน้อยเราก็เติมได้เช่นกัน หมูเจ่าจะมีความหวานจากข้าวหมากนะคะ ดังนั้น เราเติมเกลือไม่ใส่น้ำปลานะคะ เติมเกลือลงไป เดือดแล้วก็บีบด้วยมะนาวนะคะ บางคนอาจจะใส่ น้ำมะขามเปียกก็ได้นะคะ ปรุงเอารสเข้มข้นที่ถูกใจนะคะ บางคนอาจจะชอบรสอ่อนรสเข้ม ก็จะมีเปรี้ยว เปรี้ยวเค็มหวาน หรือบางคนอาจจะชอบเปรี้ยวหวานเค็ม เค็มล้างท้ายก็ได้นะคะ แล้วก็เติมต้นหอมอีกนิดนึงนะคะ หมูเจ่าหลนเหมาะกับอาหารผู้สูงอายุนะคะ เป็นผู้สูงอายุจะ กินข้าวได้นะคะ มันเรียกน้ำย่อยเลย โดยเฉพาะกินกับผักนะคะ แก่นตะวันมีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ ลดไขมันในเลือด ป้องกันเบาหวาน โรคหัวใจ ลดความดันนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะคะ ผักทุกๆอย่างมีประโยชน์หมดเลยนะคะ หมูเจ่าหลนเป็นอาหารโบราณนะคะ ที่ สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเรา ไม่ได้ทำ ข้าวหมากเองเราก็ซื้อมาได้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ตามตลาดทั่วไปนะคะ เดี๋ยวลองชิม โดยเฉพาะ หัวแก่นตะวันนะคะ มีประโยชน์ ลดไขมันเบาหวานลดความดัน อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามให้แม่บ้านสายเขียว Green Kitchen นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาด คลิปต่อๆไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ